สวัสดีค่ะแอดมินสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ที่มอบให้กับแอดมินนะคะ ขอบคุณทาง FC ใหม่และ FC เก่านะคะ ที่น่ารักทุกท่านนะคะ ขอบคุณจากใจจริงนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมแนวทางนะคะ เราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะคำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค แนวทางเป็นเพียงสูตรคำนวณนะคะ สามารถมีเข้ามีหลุดได้ทุกเมื่อนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า 18 ปีนะคะ ควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะ พี่น้องคะ แอดมินก็จะพามาในแนวทางรัฐบาลฮานอยนะคะเนาะแนวทางฮานอยนะคะ ลองดูนะคะเพราะปกติจะลงแต่ลาวพัฒนานะคะ รอบนี้จะลองลงนอยดูนะคะ เดี๋ยวเรามารับชมแนวทางของวันนี้กันนะคะสำหรับสายวิ่งนะคะก็จะมี 7 9 5 0 1 3 นะคะแอดมินให้เด่นนะคะ มินให้เด่น 3 นะคะ เด่น 3 และเด่น 5 นะคะ เด่น 3 นะคะก็จะมี 3 2 3 4 3 6 นะคะสำหรับเด่น 5 นะคะก็จะมี 5 0 5 3 5 9 นะคะสำหรับชุดกันนะคะก็จะมี 8 6 2 8 4 6 นะคะ นี่นะคะตาม 39 ไปด้วยนะคะ 5 6 เนาะ 8 9 นี่ก็ 4 9 นะคะ ตามไปด้วยนะสำหรับเบิ้ลนะคะ ใครชอบเบิ้ลนะคะจับเบิ้ลได้นะคะเนาะ แม่มินขออนุญาตเขียนเบิ้ลนะคะเบิ้ลก็จะมี 0 0 นะคะมี 0 0 1 1 9 9 นะคะเบิ้ล ตัวที่แอดมินชอบนะคะก็จะมี5335นะคะ ตัวที่แอดมินชอบนะก็จะเป็น36 59 86นะคะ อีกคู่หนึ่งนะคะก็จะเป็น50นะคะ จดไว้แคปไว้นะคะก่อนออกไปก็อย่าลืมกด love กดไลค์นะคะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของแอดมินนะคะขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีจ้า